ไม่ต้องลุ้นแล้ว ย้อนชมสเปคไบร์ทเนเน่ชอบคนแบบไหน หลังยืนยันชัดเจนไบร์ทเนเน่คบกันจริง ชมอีกฝ่ายหวานต่างเป็นความอบอุ่นซึ่งกันและกัน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นข่าวสุดฮอตที่หลายคนกำลังจับตามองกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันอย่างล้นหลามสำหรับเรื่องราวของสองซุปตาร์ของนักแสดงหนุ่มสุดหล่ออย่างไบร์ทวชิรวิชญ์และสาวไทยไอดอลจีนอย่างเนเน่พรนับพันที่หลังจากมีมือดีแชร์ภาพที่ทั้งคู่กำลังเดทกันอยู่ที่ญี่ปุ่นจนทำให้เป็นที่ฮือฮาว่อนโซเชียล โดยเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2567 ทางต้นสังกัดของทั้งคู่ได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงถึงเรื่องที่มีภาพดังกล่าวที่ไบร์ทและเนเน่อยู่ด้วยกันที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมออกประกาศไปในทิศทางเดียวกันว่าทางต้นสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นและขออภัยที่ออกมาชี้แจงล่าช้าและไม่ได้หมายความว่าเราจะละทิ้งแฟนๆที่สนับสนุนทุกคนยังเป็นคนสำคัญของเราเสมอจึงอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในการตัดสินใจของศิลปินพร้อมกล่าวปิดท้ายว่าขอขอบคุณแฟนๆที่เข้าใจสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงกำลังใจมากมายที่ส่งมาให้ศิลปินซึ่งในภายหลังทั้งคู่ยังได้ออกมายืนยันถึงเรื่องสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ผ่านสื่ออย่างตรงไปตรงมาถึงสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าได้มีการคบหากันอยู่จริงๆโดยล่าสุดทางด้านนักแสดงหนุ่มอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์ได้เปิดใจผ่านสื่อมวลชนแบบไม่กักถึงเรื่องความสัมพันธ์กับเนเน่ว่าจริงๆเราคบกันสักพักแล้วครับเราใช้ชีวิตปกติมาโดยตลอดซึ่งเรากำลังหาจังหวะดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่โดยไบร์ทยังได้กล่าวถึงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นี้ว่าเป็นเพื่อนกันมานานแล้วตั้งแต่ตอนที่ถ่าย Together the Series ภาคแรกก็ยังเป็นเพื่อนกันมาตลอดรู้นิสัยใจคอกันดีที่ได้คุยกันบ่อยขึ้นก็เมื่อปีที่แล้วที่เน่กลับมาอยู่ไทยมากขึ้นพร้อมกล่าวอีกว่าตอนนี้ได้ขอเป็นแฟนสาวเจ้าตัวอย่างเนเน่แล้วสามารถใช้คำว่าแฟนได้แล้วอีกทั้งยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าเนเน่คือ safe zone และคือเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิตและเราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆอีกทั้งยังกล่าวขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนความสัมพันธ์ของทั้งคู่และทางด้านนักร้องสาวเนเน่พรณพันธ์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเธอได้โพสต์ข้อความผ่านช่องทางเวยป๋อและทางอินสตาแกรมเป็นภาษาอังกฤษในทำนองว่าไบร์ทเป็นคนอบอุ่นเราสนับสนุนซึ่งกันและกันเมื่อเจอเรื่องยากๆแฟนคลับที่ติดตามเธอจะรู้ว่าเธอเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกมากๆความรักสามารถทำให้เธอเป็นคนที่ดีขึ้นเมื่อเราอยู่ด้วยกันก็ค้นพบว่าตัวเองหัวเราะมากขึ้นยิ้มสดใสขึ้นและไม่กลัวที่จะเสี่ยงเพราะรู้ว่าจะมีคนคอยรับช่วยเหลือและคอยรับเมื่อยามล้มลงสุดท้ายนี้เนเน่กล่าวขอบคุณที่ทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางและสนับสนุนตลอดทุกอย่างอีกทั้งหนุ่มไบร์ทยังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมเช่นเดียวกันโดยมีใจความกล่าวประมาณว่าเนเน่เป็นหนึ่งในคนที่มีค่าที่สุดที่ฉันเคยพบเจอเธอทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยทุกวันที่เราอยู่ด้วยกันฉันหวังว่าพวกคุณจะเชียร์พวกเราและถ้าหากพูดถึงสเปคของทั้งคู่ก็ต้องย้อนกลับไปทั้งเนเน่และไบร์ทที่เคยให้สัมภาษณ์เมื่อนานมาแล้วว่าตนนั้นชอบคนลักษณะไหนไลฟ์สไตล์แบบใด โดยจะพาไปย้อนชมสเปคของทั้งคู่กันว่าเป็นแบบใดกัน โดยเนเน่ได้เคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการต่างๆว่า taste หรือสเปคที่เธอชอบต้องมีรสนิยมที่คล้ายๆกัน เช่นการดูหนัง ฟังเพลงสำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็คงอยากไปดูหนังด้วยกัน แล้วก็ถามว่ามีความคิดเห็นต่อหนังเรื่องนี้ยังไง เพราะเธออยากรู้ว่าทัศนคติของเขาคล้ายกับเธอไหม ซึ่งเนเน่ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า หนังสำคัญมากในการดู taste คนที่เข้ามาหาเธอ อีกทั้งเนเน่ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีก ว่าอาจจะดูจากการที่ส่ง playlist เพลงมาให้ก็ได้ โดยเธอได้เสริมอีกว่า เธอชอบผู้ชายที่ทะเยอทะยานและเก่งกว่า ด้วยเพราะว่าเธอก็เป็นผู้หญิงที่ต้องทำงานทำให้เธออยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ support ซึ่งกันและกัน รวมถึงเขาต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เธอได้ พร้อมกล่าวต่ออีกว่า เราต้องไปด้วยกันความรักมันถึงจะไปรอด หนูมีความเชื่อแบบนั้น โดยในส่วนของหน้าตา เธอได้กล่าวว่าไม่ซีเรียส เธอชอบคนที่มีเสน่ห์และเก่ง หรือง่ายๆก็คือดูคนจาก skill หรือความสามารถมากกว่า โดยได้ขยายความต่ออีกว่า ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้เขาดูมีเสน่ห์ขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องหน้าตาดีด้วยซ้ำ โดยในส่วนของนักแสดงหนุ่มอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์ได้เคยเปรยถึงสเปคของตนประมาณว่า เขามักชอบคนที่โตกว่าหรืออายุมากกว่าประมาณสัก 3-4 ปี โดยรวมๆแล้ว สเปคของผมคือชอบคนที่เก่ง ชอบคนที่มีความตั้งใจในการทำอะไรสักอย่าง รู้สึกว่านั่นคือเสน่ห์สำหรับผมถ้าคบใคร ผมไม่อยากฉาบฉวย อยากคบไปนานๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างพากันเฮสนั่นกับคู่รักคู่ใหม่ป้ายแดงของวงการบันเทิง หากอยากติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งคู่โปรดรอติดตามกันต่อไปได้เลยค่ะ